จะฝากอะไรถึงแฟนคลับแล้วก็คุณผู้ชมบ้างครับ
ครับ อยากจะฝากในแง่เรื่องของการ ก่อนอื่นอยากจะฝาก VFcore นะครับให้อยู่ในดวงใจของทุกคนนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงแมวนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คงจะเป็นเรื่องของ ความรับผิดชอบในในการเลี้ยงสัตว์หมายถึงว่าถ้าเกิดเรามั่นใจถ้าเกิดเราคิดว่าเรายังไม่พร้อมเนี่ยก็รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ใช่โอกาสที่เหมาะเท่าไหร่นักนะครับที่จะเริ่มเลี้ยง น้องน้องน้องสักสักตัวหนึ่งนะครับเพราะผมมองว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราไม่สามารถเลี้ยงเขาไปได้จนถึง จนถึงที่สุด มองว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ไม่ดีเท่าไหร่ กับกับกับตัวเองด้วยแล้วก็กับกับชีวิตน้องด้วยนะครับก็อยากจะฝากข้อนี้ไว้ครับว่าก็จะเห็น ตัวอย่างหลายๆคนที่บางบางทีอาจจะพอ พอพอพอ เลี้ยงเพื่อความน่ารักอย่างเดียวแต่พอเหมือนกับเราไม่พร้อมดูแลเขาสุดท้ายก็ กลายเป็นว่า ทิ้งน้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่ผมคิดว่าถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา ก็ไม่ไม่ดีเท่าไหร่
หรือจะทำแบบน้องก็ได้นะครับ ก็คือถ้ายังไม่พร้อมแต่ว่ามีโอกาสที่จะช่วยเหลือน้องๆแมวจรหรือว่าน้องหมาจรต่างๆ ก็ซื้อ VFcore ติดกระเป๋าไว้ เจอที่ไหนก็ให้ที่นั่นได้เลยนะ นะครับผมแล้วสำหรับแบรนด์ VFcore ครับอยากจะฝากอะไรถึง ให้กับแฟนคลับของเราบ้างครับต้องคุณอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับ VFcore
ครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่านอกจากรสชาติจะอร่อยเป็นที่ชื่นชอบของน้องแมวแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยก็คือถ้าถ้าเกิด ทุกคนมองที่ตัวที่เจ้าของแบรนด์ตัวผู้บริหารใดๆก็จะเห็นว่าหลายๆท่านเป็นคุณหมอเนาะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เนี้ยมันไม่ใช่แค่อร่อยเท่านั้นแต่ว่ามันยังดูแลสุขภาพของน้องแมวที่น่ารักของทุกคนด้วยนะครับก็ฝาก ฝากด้วยนะครับ
ครับ ครับผมอ่าสุดท้ายมาทางฝั่ง VFcore หมอเต้บ้างครับ เราจะได้เห็นเซอร์ไพรส์อะไรในปีหน้า และตั้งเป้าอย่างไรไว้สำหรับ VFcore บ้างครับผม
ก็ก่อนอื่นขอย้ำของคุณอีกทีนะครับว่าสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารไปคือเรื่องของการเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบนะครับคือเราควรที่จะเลี้ยงสัตว์ครับเพื่อมีความพร้อมนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผมว่ามีปัญหาการที่สุนัขจรแมวจรค่อนข้างเยอะมากนะครับปัญหาส่วนมากเกิดจากการที่เจ้าของเนี่ยนะครับเลี้ยงสัตว์อย่างไม่รับผิดชอบยังไม่มีความพร้อมที่จะเลี้ยงเขานะครับเลี้ยงแล้วปุ๊บมีปัญหาก็ไม่อยากดูแลก็เอามาไปทิ้งนะครับก็อยากจะให้พร้อมเลี้ยงน้องเมื่อคุณพร้อมนะครับก็สำหรับตัวของแบรนด์ตัวของ VFcore จริงๆแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวปีหน้าจะมีเซอร์ไพรส์อีกหลายอย่างเลยนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังมีการถ่ายทำตัวหนังโฆษณานะครับกับทาง
อ่าใช่ใช่ฝากเลย
ทาง นะครับก็เดี๋ยวลองติดตามติดตามชมได้ในปีหน้านะครับรวมถึงเราก็จะมีส่งเซอร์ไพรส์ต่างๆมากมายที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผมรวมถึงการตั้งเป้าที่จะบุกตลาดไปไกลต่างประเทศเพราะตอนนี้เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้ว รอดูว่าปีหน้าจะมีเซอร์ไพรส์และมีอะไรพิเศษกับ VFcore innovated by VetSynova ครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณหมอเต้ ซี อี โอ บริษัท VetSynova จำกัดเจ้าของแบรนด์ VFcore นะครับและขอเสียงปรบมือให้กับน้องเหมียวอนันต์ปินและน้องนนกุลรวมถึงครอบครัวของพวกเขาด้วยครับผม นะครับแล้วลำดับต่อไปนะครับจะขออนุญาตเรียน